กราบสวัสดีและสบายดีบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสัญญาเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วพี่น้องเนาะก็คือตอนนี้อันบ่าวสัญญาหรือว่าเจ้าของเสาเนาะพี่น้องเนาะเจ้าของเสาคอกไก่เขาเจ้ากะมาแล้วพี่น้องเฮาก็สิเอาเงินให้เพิ่นเนาะจำนวนเงินกะ สองแสน กีบพี่น้องเอ้ยเฮาซื้อนำเพิ่นต้นละห้าสิบเอาพี่น้องหลังจากนี้เฮาก็สิไปหาเพิ่นเลยเอาสบายดี
เออเอาสบายดี
โอ้มาเฮิงไปได้ละใหม่ฮะ
เออมาได้สามมื้อเลย
สามมื้อแหละ
เออสามมื้อเลย
อืมอืม
แต่บ่พอมื้อเจ้าแหละเขาเมื่อ
แม่นก็คือทางเฮาหันไปท่าแขก
<laughs> เออแม่นแล้วได้ยินหมอเบยว่าเมื่อตะแคก
ไปท่าแขกไปเพื่อนแม่น้องเบ้ย
<laughs> เออ
ป้าโถเพิ่นสิไปฮอดพุดพอแห้งได
เห็นแล้วบ่เฮือนเฮือนแม่น้องเบย
เห็นแล้วเพิ่นบ่ได้มีเฮือนได
เอออยู่ธรรมชาติ
เพิ่นหันอยู่ในเฮือนอันอ้ายของผัว
อืม
อ้ายของผัวเพราะว่าเพิ่นอันอาศัยอยู่เฮือนเขาเจ้าหั้นนะ
เออ
เพิ่นก็ทุกข์ยากปากหมองไดบ่ได้มี
เออตามเขาเว้าหั่นคันบ่ไปหารับจ้างก็บ่ได้กินข้าวเขาว่าเออ
บ่ได้กินข้าวแม่นถูกแหละ
บ่ได้กินข้าวทุกข์ยากซ้ำอยู่บ้านตัวนี้คือบ่หันนั้น
แม่น
แต่ผัวเก่าก็คือเฮาเว้าแล้วบ่หันก็คันบ่ได้ไปไปหารับจ้างก็บ่ได้กินฮอดข้าวหลังจากคิดว่าหากบุญวาสนาเพิ่นเนาะปะผัวตัวนี้ไปต่อผัวตัวนั้นก็คือเก่าก็บุญวาสนาได้เท่านั้นก็เบิ่ง่
แม นบุญวาสนาได้ส่ำนั้นคือเจ้าเว้าหั้นแหละ
บุญวาสนาเราบ่ได้ก็เบิ่งเนาะเออ
แม่น
ของสุนว่าเอาผัวใหม่แล้วโอ้ยข้อยสิมีความสุขก็บ่มีจนบ่มีฮอดหน้าคือเก่าอีกเอา
โดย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 แม่นเอาไอ้แก้วมานั่งพี่โอ้ไอ้แก้วก็มาพี่น้องเอ้ยเอา
สบายดี
เอาสบายดีโอ้นั่งหั่นแหละอ้ายเออ
อ่าคุณแล้วกินข้าว
เฮาว่าอยากอันนั้นได้อันเฮาอยากถามเจ้าแหน่เจ้าผู้อยู่บ้านนาทองก็คือเขาน้องเบ้ยนี่ยังขึ้นบ้านนาทองคือเก่าดอกไข่แก้วนี่
ขึ้นนะท้อง
ขึ้นนาทองเนาะ
เออของเพราะว่ามื้อนั้นแหละเฮาแจ้งเลยเด้นายบ้านเด้
อืมบ่อันนี้เฮาเอาสมโนมานี่ก็คืออันสมโนแม่น้องเบ้ยนี่
เออ เออ
เฮาอยากไปทับตาในบ้าน
ก็ได้คันเราอยู่เฮือน
บ้านบ้านตัวใดบ้านตัวใดเฮาสิไปนี่
บ้านตัวนี้เด้บ้านโต
บ้านใหม่เนี่ยนะบ้าน
บ้านโตทมิตเฮามาที่จุดซุ่มเฮือนหลังใหญ่ๆหั่นบนเขาจอดรถดามหั่นเด้
นั่น
สวัสดี
นี่นี่มันอยู่ข้างเหนือนี่เออมันฮู้ดอก
นะถามนางบอยมันรู้ดอก เออ
น้องเบยนี่มันฮู้ดอก
โหเนาะ
ฮู้
และในบ้านในไผอันมีบ่บ่อนถ่ายรูปถ่ายรูปติดบัตร
นี่เด้
ห้องการ
บ่นี่บนหานวิดๆบนเขาตัดผมนี่เด้
อืม
<laughs> มีรถวิโกสีขาวจอดฮะ
เออเออหันในซ้ำแยกนี่
เออ
หันหลังนี่เนาะ
หันหลังตัวนี้รถนี่นะหันหลังตัวนี้รถ
โอ้โดยโดย
คือว่าสาวพันได้สี่ใบคอยไปถ่ายให้ลูกคอยไปไทยมื้อนะ
อ๋อเจ้าไทยให้ลูกเจ้าไปไทย
เออมันเลย
สี่ใบสาวพัน
เออ
เอาลงดิวลงลูกลงลง
ลงลูกอย่าขึ้น
ก็ซ้ำคืออยู่เมืองส้นก็สาวพันก็สี่ใบ
เมืองส้นกับสาวพันกับสี่ใบเนาะ
เออสี่ใบ
แน่
ผมเคยเคยเคยไปเฮ็ดบัตร
หาว่า แต่ต้องเอาเศร้าใบคืออันสี่ใบคือเก่าเพราะว่าเขาถ่ายแต่สี่ใบเนาะ
เออ
เขาอยากถ่ายใบหนึ่งเขาเจ้าก็เอาสาวพันคือเก่าแม่นบ่
สาวพันก็เอา
ก็เอาหมดแล้วแหละ
เอาหมดเนาะไอ้แก้วเนาะ
เอาหมด
แม่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าติด อยากติดบัตรประชาชนอยากไปเฮ็ดอันนั้นบัตรประชาชนให้น้องเพิ่น พ่อจังเขาหูว่าอันมีบัตรประชาชนบ่มี ก็คือค่ายแก้วในคนเถื่อนนี่นี่มีบ่สมโน
บ่มีอยู่ใน
ยังบ่มีฮะ เขาบ่เฮ็ดสมโนตัวเล็กก่อน เจ้ามีบ่บัตรประชาชนเพ้อๆบ่มีซ้ำเจ้า
ข้อยก็บ่มีข้อยบ่ได้ ข้อยก็บ่มีอยู่อยู่ในบ้านบ่มีไฟได้นะ
เออบัตรประชาชนเนาะ
บ่มีไฟได้ได้แต่ใบสมนควรนี่แหละ
เว้าง่ายๆแถวบ้านนอกเฮานี่มันบ่คืออยู่แถวเมืองไทยเนาะ
เออมันบ่คือได้
อายุพ้นนี่ก็โอ้ยเรียบร้อยแล้ว
อันนี้บ่ได้ได้
ทำข้าวอดิวนี่ก็มีบัตรประชาชนได
แม่นก็มีซ้ำไหนก็มี
อันนี้มันบ่มีบ้านเฮานะ
พวกนี้
อืม
พัดใหญ่ๆจะน้อยฉันก็สิเฮ็ดบัตรประชาชนให้
แม่น
ตั้งบ่ได้เฮ็ดง่ายค่อยกระเท่าก็ยังบ่มี
แม่น
เพ้อๆฮู้บ่บัตรประชาชนมันเป็นอะไร
บ่ฮู้ซ้ำบ่เคยเห็นเจ้าเจ้าเป็นอะไร
เออบ่เคยเห็นเนาะ
บ่เคยเห็นบ่เคย
แม่นพี่น้องเอ้ย
อย่าขึ้นลูกเบิ่ง
มันบ่เคยบัตรประชาชนจักเขาเฮ็ดนั่นได้ติดรูปนั่นได้
ผู้ใหญ่นี่ลงมาเร็ว
ลงมาลูกแล้ว
อันอ้ายบ่พาไปจุดชุมได้สันใด
เออ
อือ
ลงแล้วแม่อย่าดื้อเด้อ
แม่นพี่น้องเอ้ย
รถไถเธอบีให้บ่ว่ารถเตย
โอ้อย่าเฮ็ดหยังรถไทยไอ้แก้ว
บ่ลาให้ถาม
โอ้แสดงว่าข่าวดีข่าวมาอีกแล้วแสนนี่เนาะ
เราบอกเมื่อเช้านี่
อืมจักล้านประมาณว่ารถไทย
สิปลายล้านขึ้นไปแล้วรถ
สิป้ายล้านขึ้นสิป้ายล้านเท่าไรป้ายมันหา
ก็จักแล้ว ความว่าก็รถเก่าเท่าไรก็สิขาย
บ้านนี่บ่มีเนาะคันคันเขาอยากซื้อเลยพุ่นไปเลาะคำน้อยกับ บ้านนาทองเมืองพีนหั่นเพราะว่ารถเขาได้ยินอยู่เขาจะขายออกเทื่อ เขามีสองสามคันเขาจะขายออกดำละ
แต่ถ้าบ้านเฮาได้บ่มีหรอก
บ้านเฮาเลยเขาอันนั้นเด้พอสิไหวชื่อเลยเด้เขา พอสิไหวชื่อปีกายนี่
อันนั้นจักล้าน
สิบสี่ล้าน
น่ะ ก็ยังใหม่เนาะให้รถเรานะแบบ
เออก็สำนั้นแหละสิบสี่ล้าน
ก็แล้วล่ะครับ เฮาไปซื้อใหม่เฮาก็บ่มีเงินหลายเนาะ
แม่น
คันใหม่เท่าไรแหละตอนนี้ห้าหกสิบหรอวะ
สี่สิบป้ายตู้ของแท้ก็หกสิบล้าน
น่ะ ก็นั่นแหละ
เอาตู้ของแท้ตู้บ่ของแท้มันเป็นตามระบบมันแม่นบ่เนาะ
บ่นี่ก็จะเป็นมือสองมือสามเขาแล้ว
เออคันได้
แม่น
ได้สำนั้นก็เอาแล้ว
เราบอกแล้วเมื่อเช้านี่เขาเราบอกถามเบิ่งนะรถไถเดี๋ยว
บ้านเฮาบ่มีดอกมีแต่ไปเลาะเบิ่งแถวคำน้อยเมืองพีน
แล้วแรกให้คอยโทรถามคอยสิว่าสิถามไผเนาะว่าสิ โทรไปเขาอันนั้นละมอนนั่นว่าเขาสิ
อื
มีมุงหาให้บ่
ม
แต่ข้อยก็สิบ่มีหันบัตรโทรศัพท์อีกใบนึงก็บ่มี
อืม
เออคันว่านั่นเฮาสิทะคันเฮาไป
เออถามให้แน่
เออคันได้ยินแล้วเฮาสิโทรบอก
ให้ได้แล้วก็บอก ทางโบราณนั่นแหละ
อืม
โอ้เพิ่นสิซื้อรถไถให้ไอ้แก้ว
แม่น
อื
เราบอกเมื่อเช้านี้ให้
มดีเลยข่าวมาใหม่ตลอดเนาะ
อืม
ก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ย คันว่าได้รถไถก็แฮ่งคักแล้ว
แม่น
เสาใหม่ทางนั้นเสาไม้แดงบ่ตัดให้ข้อย
ไม้ ไม้แดง
ไม้แดงหมดเลย
มดแดงมดสีตด
เออเฮาจะถามแหน่ คันเฮาอยากได้ไม้สิบแปดนำนี่ได้บ่
เออได้อยู่
ได้บ่
อืม
ไปไอ้แก้วไปถามใหม่จ้ะไป ไปตอนนี้อ้าย
อ่ะ
คันว่าเพิ่นบ่มาส่งแล้วเฮาสิสั่งใหม่เพราะว่าเฮาอยากได้เร็วได้เฮาอยากเฮ็ดบืนบ่ฮื้อนี่ ได้บ่ส่ำนี่
เออประมาณสองมือเฮามาส่งแล้ว
บ่ไม้สิบปลายโตนึงนะ
เออ
สิบสองว่ะสิบสองโตหรือสิบเอ็ดโต
อือเอาสิบเอ็ดก็พอแหละเหลือเผื่อเลยสิบเอ็ด ไปจะไปถามดู เพราะว่าตอนเพิ่นอยู่นี่นี่นี่แม่นบ่
เออใหม่เฮายังสาวโตอยู่ใน
ไม้สิบแปดหันใด
อยู่ในเถียงนา
ไม้สิบแปดหัน
เออ
หัน
โตค่อยซอยไว้ยังสิบยังสาวโต
โอ้ยฉันให้รับมาส่งให้ก็ได้แหละแม่นบ่บ่อื่นเพราะว่าเขาจะเฮ็ดไวๆหั้นนะขอไก่ให้แก้วนี่ไปดูอ้าย
เออ
ให้แก้วเพิ่นไป
นี่ เอารถจักรค่อยไปเถอะเอาไป
อ่ะเดี๋ยวก็อยากไปนำอีกแล้ว
ไปห มู่เจ้าสั่งอยู่ไส
นี่เฮือนเจาะๆนี่
เออก็ไปทำมึง
โตเท่าไรเจ้าขาย
โตหกสิบ
จ้ะเท่ากัน
โตหกสิบ
อืม
อื
เดี๋ยวเขาไปยืมได้เด้อ
มอืมอืมอืม ไปลองเลย
เจอนั่นน่ะรถมันก็ไกลอ๋อสิบ่สิโน
นกดังโตนเป่า ไม่ก็ว่าอยากได้หลายดามสิบปลายโตก็ไม่ยังสาวโตในเถียง
แกให้ตอนได้ก็ได้แล้วใหม่มันแล้วแล้วเนาะ
เออคันพ้นบ่ตกก็มาอื่นเสียงให้เล็กน้อยแค่
คัน ให้เจ้าว่าไปสิเด้ออายเด้อ ให้เจ้าว่าว่าได้บ่คันว่าบ่ได้แลเฮาสิเอานำพอ ใหญ่นี่พอเฒ่านี่วะ เพราะว่าเราสิแกให้มื้อแลงเจ้าก็เว้าไปสิก็ได้
โดย
คันเราว่าเออเอาโลดเฮาก็เอาน้ำเหล้านี่เพราะว่าเฮาสั่งเฮิงแหละนะ
เออ เออ
สามสี่มื้อเลยเนาะอ้ายเนาะ
ดงเนาดงเนาเลยช่าง ยันเล็ดสตาร์ทตัว
จะ ดงนะมาเอาแบบตะลุนนี่เลยสร้างตามมาตั้งไง
เอ อ เออ
เป็นอาทิตย์แล้ววะนี่
อืม
ก็ไปถามว่าคันยังบ่ทันได้ก็ ยาแล้วบ่ค่อยได้แล้วก็จบคันว่ายังเขาไม่ทันซอยเออเออ
เออเออเออบอกว่าไปซั่นก็ได้บอกว่ายาแล้วก็ได้อ้าย
เออ คันคันได้แล้วบ่คันได้แล้วมึงจะเอามาจะหน่อยนี่
เออ
คำบ่ได้แล้วก็เวก่อน <laughs> แม่บ่เนาะเออเออเออ
เออบอกเขาเช้าน้ำผู้ใหม่ซะว่าไปสิเด้อ ให้ได้รายละเอียดได้จังหน่อยแล้วมาส่งผู้นั้นก็มาส่งบ่มีเงินจ่ายได้ <laughs> แม่นบ่
อืม
อ๋อ แม่นนั่นแหละ โตละหกสิบเพิ่นว่าสิบโตก็หกแสน
อืม
หกแสนหกเนาะ
อืม
หกแสนหก
สิบเอ็ดโตบ่
สิบเอ็ดโต
เหมือนแล้ว
มันกำลังตีบ่ได้บ่
ฮะ
กำลังตีบ่ได้บ่
บ่
ซื้อจักปีแล้วนี่ฮะ
น่าใช่ห้ากับสองเดือน
ห้ากับสองเดือน
เออ
อืม
เคยซื้อรถอันนี้มันรถไปสั่งรถเกาหลีบ่เคยซื้อสิบสามล้านเคยซื้อโตนางนะ
รถเกาหลีบ่นี่
เออ
บ่แม่นเว็บไอบ่นี่
บ่แม่นนะ
รถจีนบ่นี่
รถจีน
อ๋อ
<laughs> ราคา คันสิบสี่ล้านมีหนังสือนี่สิบสามล้านบ่มีหนังสือ เบาก็เบาเฮาขี่นี่บ่ม่วนกรอกแรงกรอกแรงเฮาบ่คืนบ่จบจะเป็นได้ชื่อ
แม่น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 
ลูกอยากได้
แม่นเอาเขาสิเอาเงินให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ออนไลน์แห่งไลน์ก็คืออัน
อืม
สองแสนเนาะ
แม่นแล้ว
ต้นละห้าสิบเนาะ
เออ
เพิ่นก็มาหาลายมือแล้วก็บ่พอพี่น้องเอ้ยคือว่าแหละอันเจ้าก็ฮู้อยู่บ่ว่าข้อยไปอันโทรหา
เขาได้ยินหมอเบยเว้า
อืมข้อยก็ลืมให้บ่พอเนาะให้ก่อน
ว่าเราเรา
เพราะว่าย่านอันนั้นอิหยังแหละย่านเจ้าอยากได้ไว้
เออก็ชื่อน้ำหมอกน้ำมันแล้วหาก็ออกมาแต่ชวนนี่เบิ่งมือเนี่ยเอ้า
โอ้ หากองมาแต่สวนเด้อนี่
เออ
เอออันเฮ็ดหยังอยู่สวนฮะปลูกมัน
เฮ็ดหัวเลยก็ปลูกมัน
อืมอืม
แดดแหละพักผ่อน
ได้พักผ่อน
พักผ่อนยามตอนแรงสี่โมงบ่ายๆอีกให้น้ำเย็น
คันบ่เห็นบ่าวสัญญามื้อนี้ได้สั่น
ฮะก็เฮากลับ
<laughs> มื้ออื่นมาไหม
มื้ออื่นมาไหม อันนี้เอาเอ็นเบอร์บาวลาโทรเฮาบ่ได้รับสาย
<laughs>
เรามาบ่มื้อนี้
มาในนี้แหละ
คือเราเอามีรายการเขาสิสั่งสัญญานั่นแหละสิไป
อื
ตกลงราคาได้
มเออสีหยวนนี่เจ้าขายแนวใดสีหยวนนี่
สัญญานี่ก็ เฮือนหลังนี้บ่
โดย
เฮือนหลังนี้ก็ นาสิบสี่สัญญาเด้อ
สีหยวนช่างเอาใหญ่แท้ๆ
ฮะ
เออสีหยวนนาสิบสองก็พอเอานาสิบสี่พุ่นละเนาะ
สิบสี่เผื่อเขากบเด้
เผื่อเขากบเนาะเหลือสิบสามป้ายเนาะ
เออ สิบสามปลาย
แม่นคันสิบสองมันสิหน่อยเนาะ
เออมันสิน้อยบัดเผื่อเขากบมันสิตกหน้าสิบ
คันนานขาวหันนาสิบสอง
คันมุงเซ็กซี่หน้าสิบก็ได้
นาสิบก็ได้สิบแปดนี่ก็ได้
เออ
แม่นบ่
เออสิบแปดมันได้ต่อ เจ้าได้ต่อเด้อนั่น
เอามันก็แน่มันอยู่แล้วแล้วจะเสียเอายาวสุดเลย
เออ คันว่าเอายาวก็เอาหกเมตรพอดีขาว
มีอีกใหม่หันหกเมตร
มีแล้ว
อ๋อใหม่ยัง
ไม่อันนี้แล้วไม่ต้นสมอกสมอในดงครับประเภทมอดบ่เจาะอันแล้ว
โอ้สมองก็มีต้นใหญ่อยู่บ่
หน้าแปดสิบก็มี ต้นสมออยู่ในดงอันใด
มักสมองเขากินหมากนี่
เออ
แม่นบ่มักสมองเขากินหมากนี่
เอออยู่คืออยู่ในโคกเนี่ยมันน้อยอยู่ในดงก็เพาะอันโตหน้าร้อยก็มีหน้าแปดสิบก็มี สี่ห้าท่อนต้นหนึ่ง ตะปูนี่จนบ่จะเข้ามันมันแห้ง
โอ้ แม่นพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยจะมีลายเนาะ
เออ
แป้นนี่ไม้กุ้งไม้สาดนี่มีบ่
บ่มีได้มีแต่ไม้เปื่อยเคยซอย
มีแต่ไม้เปื่อยเนาะ
เออไม้เปื่อย
อืมอืม
มันบ่มีไม้กุ้งไม้ชาดมีแต่ไม้เปื่อย
คันว่าอันอยากถามแหน่คันว่าอันเพิ่นบ่ได้ใหม่อันอยากให้มาส่งอันตอนนี้ก็ยังเว้นอยู่ตอนแรกนี่ได้บ่
ไม้สิบแปดนี่บ่
อ๋อ
อันรถไทยคอยยังลูกคอยไปแก่ส่งไม้เสาอยู่สนูน
อืม
คอยออกมาพี่เรากำลัง
เอาเว้าไปสิคันว่าอันนั้นตอนเช้าได้บ่ตอนเช้า
เออคันตอนเช้าได้อยู่ตอน
เพราะว่าแปดโมงเฮาจะเฮ็ดเลย
เออ
มื้อนี้หันเฮาหันสิไปถ่ายรูปกับน้องเบ้ยแล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็สิมาบักอันหัวเสาเขาไก่นี่นะ
อืมคันว่าเราบ่ได้แหละตอนเช้าให้ลูกคอยมาไปส่ง
ไปส่ง
บัดเราเมื่อนอนบ้านเลยสิคอยสิใช้ให้ตอนเช้าเลยให้มันมาส่ง
โดได้เนาะ
ได้คันเราบ่ได้อะนะเพราะว่าไม้คอยซอยไว้ยังสาวโตเจ้าพอเพียงแต่สิบเอ็ดโตอาจจะเลืออีก <laughs> แม่นบ่เนาะ
เรือบ่สิบเอ็ดโตจ้ะวะ
ใส่คอไก่นี่บ่
แม่น
พอดี
คอยว่าผู้ดี
พอดีแล้วของสัญญอกสัญญัวเด้
สิหยอกสิยั่วยังบ่พอบัดนี้สิหยอกสิยั่วนี่มันพอแล้วแต่ว่าอันนี้นี่เด้เฮาจังแอมให้เด้เฮาจังแอมผ้าไม่เหี่ยแล้วก็
เออแม่นแล้ว
ต้องตอกเป็นด้านมันไว้อีกแม่นบ่
อันยอดบ่พอก็เอาสิบสองโต
บ่สิบเอ็ดนั่นแหละพอดีเพราะว่าทางในของไก่เฮาก็สิเฮ็ดอันนั้นเด้
เออสิบเอ็ด อืม
เฮาไปหาตัดเอาใหม่นี่ก็ได้
กาดบ่
การให้มันนอน
อืม
เพราะว่าญาติพ้นผอกพ้นพระเพิ่นว่าเนาะ
อืมแม่นแล้ว
ก็เฮ็ดให้ดีๆเพิ่นว่าก็คือทางกลางมันก็เฮาสิเอาดินถอกดินถม
อืม
พี่น้องเอ้ยได้เสียงรถจากแม่นวะ
เออสิแม่นแล้ววะฮะ
มาจะมาแล้วบัดนี้
คันว่าบ่ได้มื้ออื่นเช้านี่ลูกก็ไปส่งเสา
แม่นพี่น้องเอ้ย
สิบต้น เขาอยากเฮ็ดหาน
หันยัง
หานขายเครื่องอยู่บ้านชะนูน
อืมอืมอืมก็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 หามาหอดเมื่อวานนี่ก็เพี้ยแห้งเลยมาหอดเทือนสี่โมงแลง
ขี่รถสองแถอันนั้นโดยสารบ่
โดยสาร
เรียกว่ารถจักรขาดบ่แม่น
บ่รถจักรบ่ไหวรถจักรเฮาจันเกิดอุบัติเหตุ
เออ
และไผสิช่วยเจ้าบัดนี้
เออ ไปผู้เดียวซ้ำผู้เดียวแล้ว
ผู้เดียว
ถึกว่าเฮาไปผู้เดียวถึกเห็นเขาลมเฮาบ่บ่หันบายเด้ยานเขาหาว่าเจ้าเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้แม่นบ่เนาะ
อืม
แนวนั้นเด้
อืม
สมัยเดี๋ยวนี้เด้
สมัยเดี๋ยวนี้บ่คือเก่าเนาะ
อืมค่อยไปค่อยแก้ไม้ลงเมื่ออันค่อยเมื่อสินอค่อยเอารถเสียอาไปเลยฮอดในทุ่งนาหน้ากระทางนะมงกกตานนั่นเด้
โอ้
บัดนี้คนเมาเหล้าเลยมันลดเจือกหรือเจือก พวกหมู่เฮาเขาบ่จับบ่จับให้เขามาหลายคนก่อนจะเฮาซอย อันนี้เฮาลงไปจับจังน้อยว่าเฮาเหยียบได้เขาว่าบ่ได้ได้เขาหาบ่ได้ได้โอ้เฮาว่ามีบทเรียนนำจุนี้เด้อ บัดคนมาหลายนั้นจึงได้ลงไปโจมนำเขา คันเจ้าลงไปโจมสองคนจังน้อยหมู่หาว่าเฮาตีหมู่เว้าแนวนั้นพอแล้ว
คนเฮาผัดมันบ่คือกันเนาะแต่ละคนเนาะ
เออมันบ่คือกันเด้ในใจเด้
เว้าง่ายๆว่าฮู้หน้าบ่ฮู้ใจเนาะ
เออ อืม
อืมอืมอืม
มันเป็นแบบนั้นได้เดี๋ยวนี้เด้
บ่คือเก่าเนาะ
อืมมันบ่คือเก่า
แม่นพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็มีแต่ว่า ถ้ารอไอ้แก้วมาพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้
อืม มาเลยเด้
ถามเพิ่นอีกเออมาแล้วพี่น้องเลยเนาะ มาแล้ว
แมลง
เออมาแหลงก็ได้แล้วเออ้โอเค
โอ เพิ่นว่ามื้อแลง
แมน
มื้อแลงอีกแล้ว
โอเค
แมน
อ๋อ
โอเคโอเคได้แล้วอ่าเออ
ก็มีแต่ว่าแบบสิเด้อ
เจ้าเจ้า
เฮากับโมคะ
อืมอืม
<laughs> เพิ่นว่ามื้อแลงมาฮอดเนาะ
แมนเพิ่นว่าสิมาส่งแมลงแล้ว
อืม
ยันว่าบ่เอาว่าบ่เห็นมาบอกเอ้า
อืม
เอ้าก็บอกแล้วว่าไปส่งเนาะ
ก็บอกแล้วเนาะ แม่สิให้มาบอกจังได
สิให้บอกสองสามเทื่อมันก็บ่คือแล้วเนาะ
รอแล้ว แม่นสิว่าคือดุแต่ก็ย่านบ่ได้อีกสิว่าอีกแล้ว
อ๋อแม่นเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจากได้ก็ฝากไปติดตามคลิปหน้า
ครับจ้าจิ
เรือบ้าง
พุ่นแหละเนาะ
จ้าจิ
เอาคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าเอาสบายดี
เอออ่าสบายดีอ่าอยู่ดีไหมอยู่ดีไหม
ขอบใจหลายๆเด้อที่มาส่งเซาโดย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 โอเคพี่น้อง